สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวังนะครับที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพนะครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะฮะที่ติดตาม channel รถ YouTube นะครับรถมือสองใบวังและแฟนเพจนะครับโปรโมชั่นรถมือสองฟรีดาวน์ด้วยนะครับนะทุกท่านเลยทีเดียวนะฮะวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ area นะครับโกดังนะครับเป็นโกดังสามที่เป็นโกดัง ที่เป็นโกดังของเพชรยนต์ เป็นสถานที่ที่เก็บรถในเรื่องของตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะสดๆร้อนๆและรถทุกคันในนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพรถเดิมๆที่รับมานะครับนะกับคันนี้ก็เหมือนกันนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ เดิมๆจากโรงงานคันนี้เป็นรถของหน่วยงานของ เอ ไอ เอส นะฮะ คันนี้ก็จะเป็นรถครอบครัว พี พี วี นะฮะเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ใหม่น้อยปีใหม่ราคาย่อมเยาและราคาเบาๆด้วยนะครับคันนี้นะฮะมาพร้อมในเรื่องของตัวรายละเอียดรถเดิมโครงสร้างเดิมนะฮะอย่างแน่นอน ในส่วนของตัวรถเองนะครับคันนี้จะเป็น Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ddi ปีสิบเจ็ด เลขไมล์แสนสามนะฮะคันนี้บริษัทเพชรยนต์นะครับราคาขายราคานะฮะค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะคันนี้ผ่อนแบบสบายๆแบบฟรีดาวน์ไปเลยนะครับนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับในเรื่องของตัวกระจังหน้าเองนะครับเอาพร้อมในเรื่องของกระจังหน้าสองชั้นสองชั้นแถบใหญ่เป็นสีโครเมียมนะครับโลโก้อยู่ตรงกลางนะครับ Isuzu ชัดเจนในส่วนของไฟเองนะครับไฟชุดหน้าหรือไฟโครงหน้าเองนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light ตัว แอล อี ดี และไฟสปอตไลท์นะไฟสปอตไลท์ นะครับไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยตัวคิ้วเองตัวตกแต่งเรื่องของตัวเป็นสีโครเมียมนะฮะกันชนหน้านะครับตัวรังผึ้งต่างๆนะครับ นะครับเป็นสีดำและสีเทาดำนี่เองนะครับ รถเองจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคันนี้รถหน่วยงานนะครับเป็นรถสีบรอนซ์เงินป้ายทะเบียนหกศูนย์หนึ่งหกนะหกศูนย์หนึ่งหกคันนี้ป้ายกรุงเทพนะครับ รายละเอียดของรถเองเดิมๆจากโรงงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงสร้างรถเองเดิมนะฮะในเรื่องตัวรถเองนะฝากระโปรงเดิมนะฮะ ตัวกระจกด้านหน้าเองนะครับนะกระจกหน้าเองเป็นกระจกโรงงานต่อภาษาภาษีถึงหนึ่งพฤศจิกายนนะฮะปีหกห้านะฮะ คันนี้มาพร้อมในเรื่องของตัวอลลอยล้ออลอยนะครับจากเดิมจากโรงงานล้ออลอยหกรูร้อยนะฮะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะฮะ และดิสเบรกคู่หลังนะครับคันนี้มาพร้อมในเรื่องของดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง ในเรื่องของยางนี่จะได้ยางของกู๊ดเยียร์นะฮะแล้วก็เป็นยางขนาดขอบยางคันนี้ก็ สองร้อยหกสิบห้าทับหกสิบ ขอบสิบแปดนะฮะในเรื่องของตัวปียางเองนะครับจะได้เป็นปียางเป็นปียี่สิบสัปดาห์ที่สี่สิบห้าคือปลายปี ในส่วนของซุ้มล้อภายในเดิมนะฮะยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับอาจจะมีคราบสกปรกในเรื่องของดินโคลนต่างๆแต่ว่ารถคันนี้แน่นอนนะในเรื่องของโครงสร้างภายในในเรื่องของตัวเบลโชคเดิมนะฮะ ในเรื่องของตัวถาดบันไดล่างเองก็จะเป็นถาดบันไดสีดำนะครับนะตัดแต่งตกแต่งในเรื่องของที่เป็นสีเทาในส่วนของสีเดิมจากโรงงานเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะกระจกมองข้างนะครับนะกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวข้างสีโครเมียมนะฮะ กระจกเดิมๆจากโรงงานนะครับที่มือจับจะเป็นสีโครเมียมนะเดิมๆจากโรงงานเช่นกันล้อหลังเองก็จะเป็นขอบสิบแปดนะฮะเป็นล้อลอยเหมือนกันห้ารูหกรูร้อย ขนาดขอบยางนะครับเป็นขอบสิบแปดนะฮะได้ยางของกุ๊ดเยียนะฮะปีสองพันยี่สิบสัปดาห์ที่สี่สิบห้าปลายปี ในส่วนของเบ้าโช้คนะครับในเรื่องของในเรื่องของซุ้มล้อภายในคลาสซีต่างๆเดิมจากโรงงานและไม่มีในส่วนของการดัดแปลงแต่อย่างใดคลาสซีไม่มีการตัดต่อนะฮะ เป็นรถดีเซลนะครับคันนี้เป็นดีเซลนะเดิมจากโรงงานเช่นกันนะรายละเอียดเดิมนะฮะไฟท้ายเองจะเป็นไฟท้ายเป็นหลอดไส้นะฮะ Isuzu Mu-X คันนี้ตัวอักษรอยู่ครบนะครับตัวคิ้วเองเป็นเส้นเป็นสีโครเมียมมาแถบใหญ่ มีกล้องถอยหลังอีกหนึ่งจุด ไฟเบรกดวงที่สามสปอยเลอร์พร้อมนะฮะในเรื่องของตัวคิ้วตัวตกแต่งตัว rack ด้านบนอีกคู่หนึ่งราคาสวยๆงามๆนะฮะสเกิร์ตหลังมาพร้อมในเรื่องของไฟตัดหมอกหลัง นะครับนั่นก็ท่อไอเสียหนึ่งนะฮะยางอะไหล่อยู่ครบนะยางอะไหล่ก็มีในเรื่องของตัวยางอะไหล่อุปกรณ์แม่แรงคันนี้ แน่นอนอยู่ครบอย่างแน่นอนนะครับ ฝาท้ายเองนะครับเปิดจากด้านหลังได้เลยนะฮะฝาท้ายนะลักษณะของโช้คอัพในการเปิดท้ายเองนะครับช่วยแรงในการดึง ออกแรงให้นะฮะคันนี้ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ โครงสร้างด้านหลังเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเม็ดอาร์ตนะครับต่างๆอันนี้คืออยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ เลยทีเดียวนะฮะในเรื่องของตัวอุปกรณ์แม่แรงเก็บเครื่องมืออ่ะคันนี้ เห็นชัดเจนนะครับนะท่านผู้ชม ครบๆนะครบๆแล้วก็คันนี้ก็จะเป็นรถเจ็ดที่นั่งดังนั้น เบาะท้ายนะครับสามารถพับเป็นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เพิ่มพื้นที่ในการเก็บเก็บในเรื่องของสัมภาระเพิ่มขึ้นได้นะฮะปกติก็สามารถเก็บได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าพับพับอีกจุดหนึ่งพับอีกสองจุดเนี่ย จะได้พื้นที่ที่กว้างขึ้นนะฮะ ในส่วนในส่วนของไฟส่องภายในทั้งสามจุดก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์เป็น warm light เช่นกัน ที่วางแก้วนะครับที่ที่มือจับต่างๆนะครับคันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับท่านผู้ชมนะครับอาจจะมีรอยคราบนะครับต่างๆรอยขีดข่วนด้านหลังนะฮะ แต่ว่าเรามีการปรับสภาพนะครับทำความสะอาดแล้วก็ปรับสภาพขับสี ตกแต่ง อย่างแน่นอนนะฮะก่อนส่งมอบรถจะใหม่กว่านี้จะสวยกริบเลยจะสวยกริบเลยนะฮะเพชรรับประกันในเรื่องของเพชรยนต์นะรถทุกคันของเราเราทำเราทำดีนะครับเราทำดี ในส่วนของบานประตูเดิมจากโรงงานตรงนี้ก็เช่นกันนะฮะลายไม้นะครับสีเบจนะฮะมีลำโพงที่วางแก้วนะฮะ รอยอาร์ตรอยซีลอันนี้สำคัญเลยนะครับเดิมๆจากโรงงานเช่นกันเราการันตีเรื่องในเรื่องของตัวโครงสร้างอย่างแน่นอนนะฮะ รอยอาร์ตเดิมนะครับนะในส่วนของตัวเบาะด้านเบาะเองก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจ เบาะเองจะมีอาจจะมีรอยคราบตามอายุการใช้งานนะแต่เพราะว่าคันนี้บอกไว้ก่อนนะท่านผู้ชมยังไม่ได้ปรับสภาพนะเป็นรถเดิมๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่เราจะให้ท่านผู้ชมดูว่ารถรถเข้ามาเป็นสภาพยังไงหลังจากที่เรารถเอารถออกไปเนี่ยเราจะเป็นสภาพแบบไหนมันมีความแตกต่าง before after อยู่แล้วนะฮะในในเรื่องของตัวเพดานข้างบนก็มีตัวจอ จอนี้สามารถใช้งานได้ปกตินะครับนะฟัง ดี วี ดี ได้ นะดูดู movie ได้นะฮะ ในส่วนของแอร์ด้านหลังสามารถปรับได้นะฮะตรงนี้ก็ ไฟส่องภายในเป็น warm light นะครับสวยงามนะฮะคันนี้ที่วางแก้วอยู่ทุกจุดนะฮะ ในส่วนของฝั่งนี้กันบ้างนะฮะ ฝั่งคนขับเองก็บานประตูลายไม้เหมือนกันนะครับนะโครงสร้างเดิมรอยอาร์ตเดิมนะฮะ แล้วก็กระจกหน้าต่างไฟฟ้าฝั่งคนขับฝั่งคนขับออโต้ central lock ที่ล็อกกระจก แอร์ off นะครับอันนี้คือลักษณะของตัวเสริมในปุ่มต่างๆ อันนี้อยู่ครบ แล้วก็ได้เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าสำหรับด้านหน้าของฝั่งคนขับนะปรับได้หกทิศทาง ในส่วนของพวงมาลัยเองนะครับนะครับคันนี้พวงมาลัยเป็น multifunction นะฮะ multifunction หุ้มหนังแบบสามก้านนะฮะ ก็รายละเอียดของรถเองนะครับคันนี้ก็จะเป็น Music Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ddi Blue Power นะฮะแล้วก็เลขไมล์ปัจจุบันนะครับคันนี้เป็นรถปี สิบเจ็ด เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร เลขไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์และสามารถเช็คไมล์ได้ ในส่วนของรถเองนะครับเดิมๆจากโรงงานนะหน้าปัดด้านหน้าก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์จอ จอเครื่องเสียงเป็น touch screen นะครับนะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ดี วี ดี Bluetooth ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ แอร์จะเป็น แอร์ Analog นะฮะเกียร์ออโต้นะครับแบบแบบขึ้นลง ตกแต่งในเรื่องของตัวหุ้มเป็นลายไม้นะครับ แล้วก็คันนี้นะฮะนี่ ยังมีเป็นมัน คันนี้จะเป็นรถปี สิบเจ็ด นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่ในด้านด้านด้านท้ายให้เพราะมันหลุดออกมานะฮะเราแกะออกเพราะว่าเราปรับสภาพเราก็ต้องแกะออก แต่ว่าคันนี้มันเป็นรถปี สิบเจ็ด เป็นเป็นรถที่ครบรอบ หกสิบ ปี Isuzu ประเทศไทยนะฮะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระต่างๆ อันนี้อยู่ครบนะฮะในส่วนของตัวสำเนาเล่มนะฮะสำเนาเล่มต่างๆ ที่เสียบอะแดปเตอร์ ใช้งานได้ปกติเลยทีเดียว กระจกมองหลังที่บังแดด ไฟส่องภายใน warm light นะฮะ ใช้งานได้ปกตินะคันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาชมในเรื่องของตัวห้องห้องเครื่องกันนะครับ ว่าคันนี้จะเป็นยังไงตามเลยครับ คันนี้นะครับมาพร้อมในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับนะ เครื่องยนต์ก็ของเจ้า Mu-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า Ddi Blue Power คันนี้นะฮะปี สองพันสิบเจ็ด เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Ddi นะฮะ สี่สูบแถวเรียง ร้อยสิบหก วาล์วนะฮะคันนี้ก็มาพร้อมในเรื่องของอัตราแรงม้านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับรายละเอียดของเครื่องยนต์รายละเอียดของเครื่องยนต์เดิมนะฮะเดินเรียบนะครับ ลักษณะของของเสียงของเครื่องยนต์เองไม่มีไม่มีการสั่นนะฮะแล้วก็เสริมในเรื่องของตัวเบรก เอ บี เอส นะครับแบตเตอรี่ของยูอาสะนะฮะแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เองนะครับนะสภาพดีสภาพแห้งนะครับ ไม่มีรอยน้ำมันซึมหรือน้ำมันเยิ้มนะฮะโครงสร้างเดิมนะฮะแผ่นเพจอยู่ในสภาพสมบูรณ์ตรงรุ่นนะฮะในเรื่องของโครงสร้างภายในนะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับนะหรือจะเป็นตัวน็อตเองนะครับคันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะไม่มีรอยขันนะครับไม่มีรอยแกะนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยๆงามๆนะฮะเครื่องยนต์ก็เดินเรียบสภาพโครงสร้างเดิมๆจากโรงงาน ไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำหรือ modify ตัดต่ออย่างแน่นอนนะฮะก็คันนี้นะฮะสำหรับท่านผู้ชมกำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับกับแบรนด์ Isuzu อย่าง Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ddi Blue Power คันนี้นะฮะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับไมล์แสนสามคันนี้ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่านผ่อนฟรีดาวน์หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาท รายละเอียดของรถเดิมนะครับอย่างแน่นอนนะฮะสอบถามเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของในเรื่องของตัวรายละเอียดรถนะครับภาพนิ่งนะฮะภาพวิดีโอ หรือจะเป็นตัวการออกรถเอกสารการจัดไฟแนนซ์ต่างๆ สอบถามผมได้นะครับ ตามเบอร์ปักหมุดไว้แล้วนะครับ เบอร์ผม ศูนย์ หก สอง หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ นะฮะ add ไลน์โทรมาคุยกันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับนะในช่อง Channel YouTube รถมือสองใบวังและและแฟนเพจนะครับโปรโมชั่นรถมือสองฟรีดาวน์ด้วยนะครับฝากฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมเซวังเพชรยนต์นะฮะขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ